ก็เดี๋ยวมาดูเลยนะครับรถที่มีลูกเพจนะครับติดต่อมานะครับก็ตอนนี้ก็ทำการจองแล้วนะฮะ นิสสันซันนี่ที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ รถเก๋งนะครับขายโละราคาตั้งแต่ 40,000 กว่าบาทเนาะจนไปถึง 70,000 เนี่ยคันนี้นะครับ มาดูนะครับสภาพ สวยมากนะครับห้องเครื่องเรียบกริบเลย ก็คันนี้ปิดการขายไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับทางเจ้าของก็บอกว่ามีการปิดการขายไปแล้วนะครับถ้าเกิดใครสนใจอยู่นะครับก็รอนะครับอีกไม่นานก็จะมีอย่างเงี้ยมาอีกเรื่อยๆแต่ตอนนั้นนะที่สตาร์ทไปรีวิวไปอ่ะ มันไม่ติดนะสตาร์ทไม่ติดแต่ผมสตาร์ทให้ดู ว้าว ของจริง โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยนะครับว่าเครื่องมัน โอเคไหมนะครับถ้าฟังจากเสียงเครื่องยนต์ตอนนี้ก็ อ๋อเดินดีเดินเรียบนะครับ ค่อนข้างเงียบ น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มเลย นะครับไม่มีกระชอกเลยนะครับคันนี้ ว้าว โอเคเลยนะครับ ก็ตอนนั้นที่มันสตาร์ทไม่ติดก็คือ แบตมันไม่มีครับแบต มันเสื่อมหรือว่าแบตมันอ่อนนั่นเองตอนนี้ก็สตาร์ทติด เสียงเครื่องเดินเรียบมากรถโอ้พร้อมใช้งานสุด แล้วก็จะมีเหลือคันนั้นนะอีกคันหนึ่งก็คือ Civic ดาโตนะครับที่ยังเหลืออยู่ยังไม่ได้มีปิดการขายแต่เห็นทางเจ้าของแจ้งว่าก็มีคนมาดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้จัดไฟแนนซ์ได้ใช่ไหมนุ
อันไหนพี่
คัน Civic ตาโตเนาะ
ใช่ใช่
จัดได้นะไฟแนนซ์จัดเท่าไหร่นะตอนนั้นที่เราคุยกัน
เองลิสซิ่ง
เท่าไหร่คือตอนนั้น
จัดได้อยู่พี่4-5 หมื่นจัดได้อยู่
อ๋อจัดได้นะครับสรุปก็จัดได้นะครับประมาณ 50,000 ได้นะประมาณนี้นะครับส่วนราคารถเท่าไหร่นะคันนั้นคันนี้ตอนนั้น
65,000
65,000ถ้าตัดสดรถได้ <laughs> ตามนั้นแล้วก็มีคันนี้นะครับอีกหนึ่งคันนะครับก็คือ Isuzu นะครับเป็นดราก้อนปี ผมไม่แน่ใจปีเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคันที่ถามกัน เยอะมากๆนะครับว่าขายเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้ซึ่งผมก็คิดว่าจะรีวิวหลายทีละแต่ว่าก็ไม่มีเวลาสักทีเนาะวันนี้ได้มีเวลาแวะเข้ามานะครับก็จะมาดูนะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยวันนี้ว่ามันพอไปได้ไหมใช้งานยังไงแบบไหน สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับตามภาพเลยนะครับค่อนข้าง ถามว่าโอเคไหม ส่วนตัวผมมองนะครับว่าก็ในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตัวถังนะครับในห้องเครื่องเนี่ยในซุ้มห้องเครื่องครับมันไม่ได้ผุเลยนะครับไม่มีผุเลย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเครื่องไม่เยิ้มนะครับปกติดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเปลี่ยนปั๊มมาใหม่แล้วนะครับปั๊มตัวนี้เนาะปั๊มติ๊กนะครับเปลี่ยนมาแล้วด้วยนะครับ ก็คือแก้ปัญหาจบแน่นอนนะครับไม่ต้องไป ซื้อไม่ต้องไปซ่อมอะไรแล้วนะครับแล้วตัวนี้นะครับปั๊มเบรกนะครับก็ เปลี่ยนมาแล้วนะครับยกชุดเลยนะครับ ตัดปัญหาเรื่องของเก่าไปได้เลยนะครับเพราะว่า Isuzu ถ้าเป็นรุ่นประมาณอย่างเงี้ยนะครับพวกปั๊มติ๊กนะครับปั๊ม power หรือว่าพวกปั๊มเบรกอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็จะมีปัญหาตามอายุการใช้งานของเขานะครับมันก็หลายปี ก็ซื้อเปลี่ยนกันบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปเนาะทั้ง power ปั๊มติ๊กแล้วก็ พวกปั๊มน้ำมันเบรกนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับดูจาก สภาพแล้วนะครับถือว่า ก็โอเคนะครับช่วงล่าง ยางก็ยังใหม่อยู่นะยางซีรีส์ใหม่นะครับ โอเคเลยอะโช้คนะครับลองกดดูนะครับ ไม่มีเสียงนะถือว่าโอเคละในระดับหนึ่งส่วนภายในคันนี้นะครับอ๋อนี่ภาษีไม่ขาดด้วยนะปี64ด้วยนะครับภาษี ปี64ไม่ขาด ภายในเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ภายในเป็นแบบ มือหมุน เดี๋ยวถ้ารอทางนี้
95,000
โอ้ราคามาแล้วนะ 95,000 95,000 ย้ำนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ 95,000 นะครับสำหรับ คันนี้เลยปีอะไรนะ
ประมาณเดี๋ยวต้องหน้าเล่มครับพี่
น่าจะประมาณปี96 97ประมาณแถวๆนั้นนะครับภายในสวยมากนะครับเดี๋ยวให้กล้องถ่าย
ใช่ประมาณช่วงนั้น
ภายในสวยนะครับดูเดิมดีครับเลี่ยม เบาะยังอยู่นะไม่ขาดนะครับเบาะเดิมด้วยนะเนี่ย คอนโซล หน้าโอเคครับไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่บวมเบาะเดิม สวยมากๆนะครับคันนี้ภายในดูเลี่ยมดีนะครับดูสะอาดเนาะยังคงความเดิมของรถ ปีประมาณ 96 นะถ้าผมจะไม่ผิดประมาณนั้นนะครับคันนี้ ทีนี้มาดูทาง <coughs> กระบะหลังนิดนึงนะครับ เรื่องตัวเนื้อสีนะครับแทบจะบอกว่าบางมากๆครับเสียใสจริงๆนะ การันตีนะครับว่าเป็นสีเดิมนะครับตั้งแต่แรกเลยครับสียังดูดีอยู่อาจจะมีบางจุดนะครับที่เนื้อสีมันอาจจะดูแบบไม่ 100% ขนาดนั้นแต่ก็การันตีได้ว่านะครับเป็นสีเดิม โอ้ เป็น <laughs> ไอ้รุ่นอ๋อ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะเป็นของติดรถเพราะผมเคยเห็นนะครับก็เป็นตัวฝามีเนียมเนาะเรียกฝามีเนียมแต่อันนี้ผมเดาว่าหน้าเขาหน้ามาติดเสริมนะไม่ใช่น่าจะเป็นฝาเดิม ใช่เอ๊ะหรือว่าตัวนี้ ใช่ถ้าจะติดเสริมแหละผมว่านะครับ มันไม่ใช่ของรุ่นมันนะครับตัวนี้ ดูจากตัวหมุดยึดแล้วนะครับ ไม่ตรงรุ่นอันนี้น่าจะเอามาใส่ต่างหากสำหรับไอ้พวก ขอบคิ้วมีเนียมนะครับกันรอยนะฮะแล้วก็เนี่ยฝาเนี่ยฝามีเนียมนะครับ กระบะก็ดูดีนะไม่ผุด้วยนะครับฝากระบะแล้วก็ตัวกระบะเอง สำหรับช่วงล่างคันนี้นะครับ โอเคนะแหนบครบทุกอย่างครบหมดเลยนะครับไม่ได้มีเสริมแหนบนะ ช่วงล่างเดิมเพลาขับโอเค ไม่เยิ้มสนิมไม่ขึ้นด้วย ยางก็ใหม่นะสี่เส้นเลยนะครับใหม่มากซื้อไปก็ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ ถือว่าพร้อมสุดๆเลยนะครับ สีดีนะครับคันนี้เดิมสุดๆ โอ้โห แอร์เย็นเฉย <laughs> เฮ้ยแอร์เย็นว่ะปิดไงวะ รุ่นนี้ปิดแอร์ตรงไหนเนี่ย นี่ไง โอ้โหเกิดไม่ทัน ว้าวเดี๋ยวผมลองแอร์ก่อนนะครับว่าแอร์เย็นเปล่า โอ้ได้อยู่นะครับแอร์ก็เย็นนะแต่มันอาจจะไม่ฉ่ำมากนะครับเดี๋ยวตรงนี้น่าจะมีปรับแก้ได้นะครับสำหรับเรื่องแอร์เนาะ ระบบไฟต่างๆนะครับใช้ได้นะครับไฟเลี้ยวติด นะครับ ไฟสู่ที่ปัดน้ำฝนโอเคติด ปิดยังไงอะเนี่ยโอเค นอกนั้นนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับเบรกมือนะครับ ได้ปกติเกียร์ <coughs> พวงมาลัยเป็น power ด้วยนะครับรุ่นนี้ เสียงค่อนข้างดีเลยนะคันนี้ โอเคนะทุกอย่างก็ทำงานปกติหมดเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับถือว่าพร้อมใช้งานสุดกับราคา 90,000 กว่าบาทนะครับน่าซื้อมากคันนี้ ราคาถือว่าพอไปได้ไม่แรงนะกับสภาพรถประมาณนี้ ถ้าใครสนใจนะติดต่อเข้ามาทางช่องได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ISUZU DRAGON โฉมแรกนะครับถ้าใครสนใจเนาะราคา 90,000 กว่าบาทก็ประมาณ 95,000 นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ช่องนะครับตามเบอร์โทรที่ได้ให้ไว้นะครับ098นะครับ157 0762นะครับลองโทรเข้ามาคุยดูนะครับสภาพรถประมาณนี้โอ้เสียงใสมากเดิมจัดๆนะครับถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้นะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ